มีครกห้าโมง ไม่ชอบคนที่สั่งตอนเย็น
ถามก็บอกหมด
เหมือนจะเก็บร้านแล้วก็ไม่ได้เก็บสักทีเพราะว่ารอ ครกนั้น สั่งคุยมาก บ้านเมื่อกี้ก็เก่งนะตำป่า พี่ไม่ได้อัดเสียง <laughs> คุยได้ใช่ไหม
มันก็มีเสียงเข้ามาเหมือนกัน
ใช่เทวดาเนี่ย อันนี้คือลุกคเทวดาเนี่ย
ได้แต่กรีดร้อง เมื่อเช้าบอก พี่แคทใครไปรับก็ไม่ได้ต้อง